หยุดเถอะ หยุดอาศัยผ้าเหลือง ที่จะมาทำร่วมมือกับไอ้พวกนักการเมืองชั่วๆฮุบสมบัติของชาติไปเป็นของพวกมันไปกี่คน หลวงปู่พุทธอิสระ โพสต์เฟซบุ๊กนะคะ อยากจะให้ผู้รู้ผู้กล้าทั้งหลาย ไปประชุมที่วัดอ้อน้อยในวันที่ห้ากันยายน โดยจะนัด ปิยสวัสดิ์กับอธิบดีพลังงาน ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะหลวงปู่พุทธอิสระ เพราะข่าวที่ผ่านมาที่จัดที่สโมสรทัพบก คุณก็รู้อยู่ว่า คนเขาเกลียดทหาร ทหารมันเหี้ย มันไม่มีสัจจะ มันเป็นอันธพาล เป็นนักเลงกุย ใครจะกล้าไปที่สโมสรทัพบก อย่างอาจารย์ลีน่าเนี่ยเคยไป ตอนที่ประยุทธ์จันทร์โอชา ประกาศ คิกออฟ ปฏิรูป วันที่เก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาที่สโมสรทัพบก ออกทีวีพูทุกช่องถ่ายทอดสดเรียกให้ประชาชนไปร่วม ประชุมเพื่อจะได้ปฏิรูปประเทศ แต่พออาจารย์ลีน่าไป มันก็หลอกเอาไปขังไว้ในห้อง ว่าจะพาไปขึ้นทาง วี ไอ พี เข้าห้องประชุมนี่คือความเลวของทหารในเครื่องแบบ ที่ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้บังคับบัญชาอยู่ หลวงปู่แกล้งโง่หรือเปล่า อยากจะถามหลวงปู่ว่างานนี้ รับเงินจากปตท.มาเท่าไหร่ เขาบริจาคปิดปากหลวงปู่ไปเท่าไหร่ ดูจากพฤติกรรมก็รู้แล้วในการประชุมที่สโมสรทัพบกที่ คลิปต่างๆที่เขาเอามาโพสต์ในโซเชียลเน็ตเวิร์ก คุณหมอกมลพันธ์อ้าปากถาม ยังไม่ทันอ้าปากไอ้หลวงปู่ก็ตัดบทเลย กลัวเขาจะพูดมากกว่านั้นกลัวเขาจะแฉมากกว่านั้น ถามว่าหลวงปู่จริงใจหรือเปล่า อย่าอาศัยผ้าเหลืองอีกคนแบบสุเทพเทือกสุบรรณเลย อย่าอาศัยผ้าเหลือง มาหากินแบบนี้ เพราะว่าปตท.ปิโตรเลียมมันเป็นสมบัติของชาติเป็นของประชาชนทั้งประเทศ หลวงปู่จะมาจัดเสวนาให้ตาย มันก็อยู่ที่ไอ้ประยุทธ์คนเดียว มันอยู่ที่ไอ้ประยุทธ์คนเดียวประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะมันมีอำนาจล้นฟ้ามันเป็นรัฐาธิปัตย์ มันสั่งผู้พิพากษายังได้เลย มีคำสั่งมีอำนาจเหนือตุลาการมีอำนาจเหนือผู้พิพากษา มีอำนาจเหนือองค์กรอิสระทั้งหมดสั่งให้ทำอะไรพวกนี้ก็ทำเพราะมันกลัวถูกตกงานมันกลัวโดนยุบ เพราะฉะนั้นหลวงปู่ไม่ต้องมาเสียเวลาหรอก ไม่ต้องมาเล่นป่าหีหรอกค่ะอาศัยผ้าเหลืองเล่นป่าหี รับเงินปิดปาก จากปตท.มาเท่าไหร่ ใครๆก็รู้ว่าช่วงที่มีการชุมนุมกปปส ไอ้ปิยสวัสดิ์อมรนันท์เนี่ยมันก็ไปนั่งอยู่หลังเวทีกปปส มันก็พวกเดียวกันกับหลวงปู่พวกเดียวกันกับไอ้สุเทพพวกเดียวกันกับพรรคประชาธิปัตย์ ฮุบไง ประยุทธ์มาอยู่สามเดือนฮุบท่อกาไปแล้วหลวงปู่ยังจะแกล้งโง่เหรอพูดไปในประเด็นอื่นเหรอ คือตอนนี้ถ้าประยุทธ์มันแน่จริงอ่ะหลวงปู่กล้าไหมล่ะบอกไอ้ประยุทธ์เลยบอกว่าให้มันยกเลิก สัมปทานต่างชาติยกยกเลิกหมดเลยแล้วเราขุดเจาะเอง สอง แก้กฎหมายพรบปิโตรเลียมสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ใช้มาแล้วสี่สิบสามปี ถ้าต่างชาติจะมาขุดเจาะต้องเก็บค่าภาคหลวงค่าแพงหรือไม่ก็เป็นระบบแบ่งปัน คือคุณขุดเจาะมาสมมุติว่าหมื่นลิตรต้องให้เรา แปดพันห้าร้อย ลิตรแล้วคุณเอาไป หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรเครื่องขุดเจาะเสร็จแล้วต้องตกเป็นของเราของประเทศไทย หลวงปู่ไม่พูดในตรงประเด็น มาจัดรายการที่สโมสรทัพบกก็มาเหมือนกับมาเล่นตลก เป็นตลกคาเฟ่ หยุดเถอะ หยุดอาศัยผ้าเหลือง ที่จะ มาทำร่วมมือกับไอ้พวกนักการเมืองชั่วๆฮุบสมบัติของชาติไปเป็นของพวกมันไปกี่คน หลวงปู่พุทธอิสระเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมและอดีตแกนนำกปปสได้โพสต์ข้อความลงบนเฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุว่าเสวนาพลังงานกันอีกสักครั้งหนึ่งหลังจากเลิกวงเสวนาถามตอบปัญหาพลังงานเรียบร้อยแล้วกลับมาถึงวัดจึงสั่งให้กองเลขาโทรไปนัดท่านอธิบดีกรมพลังงานและคุณปิยสวัสดิ์พร้อมคณะพลังงานขอให้เข้ามาพบเพื่อนัดหมายกันที่จะทำการถามตอบปัญหาพลังงานทางเลือกและพลังงานฟอสซิลในประเด็นที่ไม่ชัดเจนและไม่ได้สอบถามเพื่อให้คนไทยทั้งประเทศที่ยังค้างคาใจสงสัยจะได้ข้อมูลทั้งสองด้านอย่างชัดเจนและมีเอกสารรับรองทางกฎหมาย ยังค้างคาใจในประเด็นคำถามที่ว่าเป็นไปได้ไหมหากพลังงานภายในประเทศจะสงวนไว้ใช้เฉพาะภาคครัวเรือนห้ามภาคอุตสาหกรรมใช้ให้อุตสาหกรรมไปสั่งซื้อมาจากเมืองนอกและยังมีอีกหลายประเด็นที่ฉันอยากถามคนไทยอยากรู้รวมทั้งพลังงานทางเลือกเราก็ยังไม่ได้พูดถึงกันเลยก่อนที่จะรวบรวมข้อมูลเสนอแนะนำส่งคสช.คงจะต้องถามตอบกันในเรื่องพลังงานทางเลือกให้ครบทุกด้านสิก่อนฉันจึงอยากเรียกร้องบรรดาผู้รู้ผู้ชำนาญพลังงานทางเลือกในแต่ละด้านขอได้โปรดเตรียมข้อมูลที่ถูกต้องข้อสงสัยข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อชาติประชาชนมาให้ข้อมูลไหนๆจะเสียสละทำงานเพื่อบ้านเมืองแล้วทุกท่านควรจะเตรียมตัวให้พร้อมทุกด้านทั้งข้อมูลและเตรียมตัวอย่าให้ใครๆดูว่าคนดีมีวิชาผู้เสียสละผู้กล้าแต่พอถึงเวลาลงสนามกลับไม่พร้อม เที่ยวนี้คงไม่มีข้อบกพร่องหรือถ้าบกพร่องก็ต้องให้น้อยที่สุดฉันได้ขอกับท่านอธิบดีกรมพลังงานและปตท.ว่าหากเป็นไปได้การเสวนาถามตอบปัญหาพลังงานทางเลือกรอบต่อไป ควรจะเป็นประมาณกลางเดือนกันยายนนี้เพื่อไม่ให้ล่าช้าเกินไปจะได้รวบรวมข้อมูลทุกด้านนำส่งสภาปฏิรูปคสช.ให้ได้พิจารณาปฏิรูปพลังงานเพื่อประโยชน์ของประชาชน อย่าลืมนะจ๊ะผู้กล้าผู้รู้ผู้เสียสละผู้มีปัญญาทั้งหลายที่มีความรอบรู้ชำนาญเฉพาะด้านในเรื่องพลังงานทดแทนขอให้เตรียมตัวเอาไว้ให้พร้อมก่อนที่จะมีการเสวนาฉันจะขอพูดคุยตกลงกติกาดูหัวข้อปัญหาและกำหนดตัวผู้ถามให้ชัดเจนเรียกว่างานนี้จะไม่พลาดเป็นครั้งที่สองแน่ขอให้ผู้กล้าผู้เสียสละผู้รู้ผู้มีปัญญาทั้งหลายได้โปรดวางอัตตามานะอีโก้ไอโก้ลงก่อนให้ยึดถือประโยชน์ของชาติประชาชนเป็นใหญ่กว่าประโยชน์ของตนเพราะประชาชนทั้งประเทศก็รอพึ่งพวกท่านอยู่ วันที่ห้ากันยายนห้าเจ็ดเวลาบ่ายโมงที่ศาลาวัดอ้อน้อยขอให้ทุกท่านผู้มีความรู้ความชำนาญมาร่วมประชุมปรึกษาหารือที่จะตั้งประเด็นคำถามให้ครอบคลุมในทุกด้านกำหนดตัวบุคคลที่จะถามให้ชัดเจนและช่วยกันคิดข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองในเรื่องพลังงานทางเลือกสืบไป อย่าลืมนะมาคุยกันมาระดมสมองแทนคุณแผ่นดินให้เป็นประโยชน์กับคนทั้งประเทศหากใครไม่มาน่าเสียดายมากๆ นาตาลีน่าคอลลาเจนพัสสี่รับประทานแล้วจะทำให้รูฟิตอกฟูรูฟิตสามีไม่หลงไปบ้านอื่นอยู่กับเราตลอดเวลาเพราะว่าจะทำให้ครอบครัวมีความสุขรับประทานนาตาลีน่าคอลลาเจนพลัสสี่แล้วเนี่ยหน้าเด้งคนที่อ้วนเหี่ยวยานรับประทานนาตาลีน่าคอลลาเจนพลัสสี่จะทำให้สวยเด้งดูอ่อนกว่าวัยอกฟูรูฟิตนาสามีหลงตลอดการไม่หลงไปบ้านอื่นหน้าก็เด้งดูอ่อนกว่าวัยไปอีกยี่สิบปีกล่องหนึ่งเนี่ยมีสามสิบแคปซูลนะคะจำหน่ายอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน บาทค่ะถ้าท่านสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ค่ะสนใจโทรมาเลยนะคะค่าจัดส่งฟรีค่ะ